ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพามาอัปเดต พามาชมหน้างานกันหน่อยนะครับ ว่าไปได้ เยอะขนาดไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ เอาเจ้า เอส เอ็ม นะครับ ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วครับ ได้มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันบ้างนะครับ หลังจากอยู่ เก็บงานชั้นล่างหลายวันนะครับ ก็ไม่มีโอกาสได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวพามา ชมครับว่าสระ ของเรานี่ขุดไปได้เยอะขนาดไหนแล้ว สำหรับ เจ้าปลาโลมานะครับ นี่นะครับ นี่ ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วครับ ก็เหลือตัดแนวฝั่งนู้นนิดหนึ่งนะครับ ก็วันนี้น่าจะสุดนะครับ นี่ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตาน้ำนะครับตรงนั้นก็จะเป็นตาน้ำ ตรงลูกตาพอดีนะครับ <laughs> ฝั่งนู้นเราก็แต่งไป นิดหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยว ยังไงก็ อัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาทำงานแล้วครับ สำหรับ เจ้าสันวัตก็ จอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวก็คงมานะครับ น้ำ ก็เริ่มใสขึ้นแล้วนะครับ หลังจากเอารถไปลงไปข้างล่างนะครับ ลงไปเคลียร์ปรับ คันดินที่กั้นน้ำเอาไว้นะพี่น้อง นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปชมฝั่งนู้นดีกว่าครับ นี่นะครับ เราก็รอรับดินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอยดินไปฝั่งนู้นนะพี่น้องเดี๋ยวจะถอยดินไปฝั่งนู้นครับ โอ้ฟ้าก็มืดมาอีกแล้วครับ บรรยากาศก็อบอ้าว ท่าทางเหมือนฝนจะตกอีกนะครับ หลังจากพัก ทานข้าวเที่ยงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีครีบนะพี่น้อง ตรงนี้เดี๋ยวจะตัดครีบขึ้นมาอีกนะครับ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวจะตัดครีบนะครับ แต่ยังไม่ตัดนะครับ ตอนนี้ มาแล้วครับ เจ้าสันวัต ไอ้หนุ่มเมืองจีน สุดหล่อของเรานะครับ วันนี้ก็ได้ทำการลงไป เก็บงานด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ขุดแต่งสโลปไปเรื่อยๆนะครับ โยนดินขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมก็ต้องรอรับดินจากตรงนี้นะครับ สระลูกนี้ความลึกอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ จากพื้นดินเดิมนะครับสระลูกนี้เป็น สระเก่านะครับ เราก็เริ่มปรับแต่งขุดกันมาใหม่นะครับ ขุด เอาขึ้นคันขึ้นอะไรใหม่หมดนะครับ แต่งให้เป็นรูปร่างทั้งหมดนะครับ สระลูกนี้ก็ เนื้อที่อยู่ที่แปดไร่นะครับสระลูกนี้ แต่ว่าเราก็ หดรูปร่างนะครับ แล้วก็เอาดินมาปู เอาดินขึ้นมาใหม่นะครับ เอาดินขึ้นมาทำ เป็นคันครับ ปั้นเป็นรูปร่าง นะ ก็พูดง่ายๆคือว่าเราขุดหนองให้เป็นโคกหนองนานะครับ <laughs> เพราะว่างานตัวนี้ก็จะยากมากนะพี่น้อง ดินก็จะเป็นดินโคลนนะครับซะส่วนมากนะครับ อีกอย่างคือเราไม่หาดินเหนียวมา หาดินเหนียวมาไม่ได้นะครับ มันไม่มีดินเหนียวนะครับ ปัญหาก็คือว่ามันมีแต่ดินทรายนะพี่น้อง ก็รถก็จะขึ้นยืนยากหน่อยนะครับ เราต้องขยันเอ่อตากดินนะครับ ตากดินแล้วก็หาดินแห้งมาใส่ ข้างหน้านะครับ เพื่อทำการให้รถยืนได้ครับ แล้วก็เหยียบบดไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ ตากดินไว้อีกครับ ทำแบบนั้นเรื่อยๆนะครับ ดินโคลน ดินทรายปนๆกันไปครับ เดี๋ยว มันก็จะเริ่มแข็งนะครับ เราก็จะเอารถขึ้นมายืนข้างบนนี้ได้นะพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ ดินก็เริ่มแข็งแล้วนะครับ ตอนนี้ มันก็นุ่มๆหน่อยนะครับ มันก็ยุบๆหน่อยครับ แต่ก็พอยืนได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ